เกริ่นเรื่องครึ่งนาที เมื่อมนุษย์อีทีกลับมาเยือนโลกบ้านเกิด หลังอพยพย้ายถิ่นออกจากดาวโลกไปได้กว่าหลายปี พวกเขาพบว่าดาวดวงนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกกลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ประหลาดผู้ล่าที่ทรงพลังและไร้ปราณี การเผชิญหน้าที่ไม่คาดฝันนำมาซึ่งการปะทะครั้งใหญ่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลุ้นระทึกและความลับจากอดีตกำลังรอคุณอยู่ เชิญติดตามฉบับเต็มต่อจากนี้ได้เลยค่ะ เรื่อง ไม่เดียวดายในอวกาศ ภาคสาม สงครามวิวัฒน์เผ่าพันธุ์แห่งจักรวาล ดาวโลกในปี พ.ศ. หนึ่งจุดสองสาม พันล้าน มนุษยชาติก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญสูงสุดด้านอวกาศและเทคโนโลยี พวกเขาสามารถสร้างยานอวกาศที่ล้ำหน้า บินด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง และเดินทางข้ามไปยังอีกฝั่งของกาแล็กซีได้ แต่แล้วความสงบสุขของมนุษยชาติก็ถูกทำลายลงเมื่อเกิดระเบิดซูเปอร์โนวาในระบบดาวใกล้เคียง พลังงานมหาศาลจากรังสีอำมหิตที่ปลดปล่อยออกมาสามารถเดินทางมาทำลายสิ่งมีชีวิตและเทคโนโลยีบนโลกได้ในระยะเวลาอันสั้น มนุษย์เริ่มต้นโครงการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ พวกเขาต้องการย้ายไปที่ดวงดาวใหม่ที่ชื่อ ที พี สี่สามสามหก ซึ่งมีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับโลกและเหมาะสมต่อการอยู่อาศัย เมื่อยานอวกาศลำแรกเดินทางถึงดาว ที พี สี่สามสามหก มนุษย์พบว่าดาวดวงนี้เต็มไปด้วยป่าเขียวขจี อากาศบริสุทธิ์ และแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์
ที่นี่เหมือนโลกของเราในอดีต แต่สดใหม่กว่า
หนึ่งในนักสำรวจกล่าว เมื่อการอพยพสิ้นสุดลง โลกกลายเป็นดาวเคราะห์ร้างที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่ รังสีอำมหิตจากซูเปอร์โนวาทำลายทุกสิ่งที่ยังคงอยู่บนพื้นโลก ซากอาคาร เทคโนโลยี และบันทึกต่างๆ ถูกกลบอยู่ใต้พื้นดินไปเองตามกาลเวลา รอคอยให้ผู้มาพบเจอในวันข้างหน้า หลายล้านปีหลังอพยพ มนุษย์ได้ปรับตัวและกลืนกินเข้ากับสิ่งแวดล้อมและชีวภาพใหม่บนดาว ที พี สี่สามสามหก อยู่เป็นเวลานาน จนเกิดวิวัฒนาการกลายเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า มนุษย์อีที ที่ทั้งฉลาดและล้ำหน้ากว่ามนุษย์ดั้งเดิมในอดีต จนมาถึงบัดนี้ มนุษย์อีทีก็กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่อีกครั้ง ดาวที่พวกเขากำลังอาศัยอยู่กันมาหลายชั่วอายุ เริ่มเสื่อมโทรมคล้ายกับดาวโลกที่เคยเป็นมาก่อน ผู้นำกล่าวในที่ประชุมใหญ่ว่า
เราต้องหาทางออก และดาวโลกบ้านเกิดของเราอาจเป็นคำตอบ
ยานอวกาศล้ำสมัยถูกส่งกลับไปยังโลกเพื่อสำรวจหาความเป็นไปได้ที่จะอยู่อาศัยที่นั่นอีกครั้ง
ดาวนี้คือที่ที่เราจากมา แต่มันจะยังเหมือนเดิมไหม
นักบินกล่าวพลางมองภาพดาวโลกจากระยะไกล เมื่อยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก พื้นผิวดาวปรากฏเป็นภาพของป่าเรืองแสงและสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด
นี่คือดาวโลกงั้นเหรอ มันเปลี่ยนไปจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม
หัวหน้าทีมกล่าว ทีมสำรวจเริ่มลงพื้นที่ ระหว่างการสำรวจ ทีมพบสมุดบันทึกและกล้องวิดีโอเก่าของอีธานจากบ้านไม้ผุพังที่ดูเหมือนเป็นร่องรอยอารยธรรมของมนุษย์
นี่อาจเป็นคำตอบบางส่วนที่เราเฝ้าหา
นักวิจัยพูดพลางถือกล้องขึ้นมาดูอย่างระมัดระวังและเก็บเข้ากระเป๋า ทันใดนั้น ทีมพบรอยเท้าแปลกขนาดใหญ่บนพื้น
มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดา ดูขนาดของมันสิ
หนึ่งในทีมกล่าวด้วยความตกใจ ไม่มีใครรู้ว่าโลกที่พวกเขากำลังยืนอยู่นี้ได้กลายเป็นอาณาจักรของสัตว์ประหลาดผู้ล่า สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่พันธุ์ได้ด้วยการแตกหน่อโดยไม่ต้องพึ่งพาการสืบพันธุ์แบบเดิม ความลึกลับของรอยเท้านั้นถูกเปิดเผยในไม่ช้า เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดผู้ล่าเป็นครั้งแรก มันมีรูปร่างสูงใหญ่ ปากพะงาบพะงาบของมันเหมือนอยากจะหาอะไรใส่เข้าปาก
อย่าขยับ มันกำลังจับตามองเรา
หัวหน้าทีมสั่งการ จนกระทั่งมันเริ่มชันหัวส่งเสียงคำรามดังก้อง ทุกคนจึงรีบวิ่งหนีถอยห่างออกไปตั้งตัวไกลๆทันที สัตว์ประหลาดผู้ล่ายืดแขนที่แข็งหยุ่นของมันสะบัดตีเหมือนแส้ให้เหยื่อรายหนึ่งล้มบาดเจ็บและเริ่มเดินเข้าหาเหยื่อที่กำลังล้มนอนอยู่บนพื้น เพื่อนร่วมทีมรีบใช้กำแพงพลังงานกั้นไม่ให้สัตว์ประหลาดผู้ล่าเข้ามาใกล้ไปได้มากกว่านี้
กำแพงยังกันมันได้อยู่ แต่เราต้องรีบหาทางหนี
นักเทคโนโลยีตะโกนลั่น หลังการต่อสู้ที่หนักหน่วง ทีมสามารถจับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งไว้ได้
เราต้องศึกษาและเข้าใจมัน นี่อาจเป็นกุญแจของทุกอย่าง
นักวิจัยกล่าว ทีมสำรวจตัดสินใจกลับขึ้นยานพร้อมด้วยสัตว์ประหลาดและข้อมูลโบราณ
ภารกิจนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของเรา
หัวหน้าทีมกล่าวระหว่างทางกลับ ยานอวกาศลงจอดบนดาวที่มนุษย์อีทีอาศัยอยู่
นำมันไปขังในกรงพิเศษทันที อย่าให้มีช่องว่างให้หลุดออกมาได้
หัวหน้าทีมสั่ง ในกรงขัง สัตว์ประหลาดผู้ล่าเริ่มมีพฤติกรรมแปลก
มันสงบเงียบเกินไป เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง
นักวิจัยกล่าว พลางเฝ้าสังเกต ไม่กี่วันต่อมา ผู้ล่าที่ถูกจับมาได้ เริ่มแตกหน่อชีวิตใหม่
มันกำลังสร้างหน่อชีวิตออกมาเร็วมาก จนเราควบคุมไม่ทัน
นักชีววิทยาอุทาน ตัวลูกขนาดเล็กแปดตัวหลบหนีผ่านทางช่องซี่เล็กๆของกรงขัง
พวกมันหนีไปแล้ว เราต้องปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมด
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตะโกน แต่ไม่ทันการ ตัวลูกที่หนีออกไปเริ่มตั้งอาณานิคมและโจมตีมนุษย์อีทีย่านชุมชน เพื่อเก็บกินพลังงานให้เจริญเติบโต ยิ่งกินเอาพลังงานได้มากเท่าไหร่ พวกมันก็ยิ่งแพร่พันธุ์ได้มากขึ้นเท่านั้น
พวกมันกำลังสร้างฐานที่มั่น นี่ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่มันกำลังขยายอาณาจักร
นักประวัติศาสตร์เอ่ย มนุษย์อีทีถึงจะไม่มีร่างกายที่แข็งแกร่งเท่า แต่ก็มีเทคโนโลยีขั้นสูง อาวุธพลังงานแสงพลาสมาที่สามารถเจาะเกราะของผู้ล่าได้ ได้ถูกแจกจ่ายไปยังทีมนักรบทันที ทีมนักรบใช้โดรนพลังงานควอนตัมขนาดเล็กที่ติดตั้งมากับปืนพลังงานแสงพลาสมาเข้าร่วมต่อสู้กับพวกมัน
ให้โดรนบุกแนวหน้าก่อน พวกมันจะช่วยเปิดทางให้เราโจมตีจุดอ่อนของมัน
ผู้นำกล่าว สัตว์ประหลาดผู้ล่ามีการตอบโต้กลับด้วยการยืดแขนแข็งหยุ่นของมันออกไปทำลายโดรนจำนวนมาก แต่ระบบ เอ ไอ ที่ติดตั้งในโดรนสามารถเรียนรู้จากการโจมตีและกลับมาพร้อมกลยุทธ์ใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น
พวกมันเริ่มถอย ยิงให้ถึงจุดอ่อนตรงส่วนกลางลำตัว
มนุษย์อีทีวางแผนล่อสัตว์ประหลาดผู้ล่าให้เข้าสู่พื้นที่ที่ล้อมด้วยกำแพงพลังงานสนามแม่เหล็ก
กำแพงพลังงานนี้จะหยุดพวกมันไม่ให้หลบหนีได้
นักวิทยาศาสตร์กล่าว สัตว์ประหลาดผู้ล่าส่วนหนึ่งที่ยังจับไม่ได้ พยายามถอยไปสร้างอาณานิคมย่อยในพื้นที่ห่างไกลออกไปอย่างเงียบๆ และจับกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆในป่าแทน
พวกมันไม่ได้หนี แต่มันกำลังตั้งตัวใหม่
หัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์กล่าว เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน มนุษย์อีทีปล่อยหุ่นยนต์อัจฉริยะรุ่น เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า สี่สิบ ที่มีระบบการต่อสู้และการคิดเชิงกลยุทธ์ระดับสูง ออกไปทำลายอาณานิคมย่อยของผู้ล่าด้วยความแม่นยำ
พวกมันทำงานได้อย่างไร้ที่ติ และมันช่วยลดการสูญเสียของเราได้มาก
หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการกล่าว ขณะหุ่นยนต์ทำลายรังของผู้ล่าในพื้นที่ป่า หลังการต่อสู้อย่างยาวนาน มนุษย์อีทีสามารถกำจัดสัตว์ประหลาดผู้ล่าได้มากกว่าครึ่งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ผู้ล่าที่เหลือยังคงกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และมนุษย์อีทีรู้ดีว่าพวกมันจะไม่หยุดพัฒนา
เราต้องเร่งกำจัดพวกมันให้หมด ก่อนที่มันจะฟื้นตัวอีกครั้ง
ผู้นำกล่าวอย่างเคร่งขรึม หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน มนุษย์อีทีพบว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้พวกเขาเสียเปรียบสัตว์ประหลาดผู้ล่า ก็คือการแพร่พันธุ์ที่รวดเร็วและต่อเนื่องของพวกมัน หลังทีมประวัติศาสตร์ถอดภาษาจากสมุดบันทึกของอีธานสำเร็จ และค้นพบว่าผู้ล่าคือผลลัพธ์ของการผสมผสาน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ในอดีตและสิ่งมีชีวิตในยุคไร้ล่าที่แพร่พันธุ์ด้วยการแตกหน่อด้วยสารพันธุกรรมพิเศษที่ใช้โอนถ่ายพลังงานจากแม่สู่ลูก นักวิทยาศาสตร์อีทีเริ่มวิจัยในห้องปฏิบัติการอันล้ำสมัย พวกเขาใช้ ดี เอ็น เอ ของผู้ล่าที่จับได้มาวิเคราะห์อย่างละเอียด
เราไม่สามารถฆ่าพวกมันให้หมดได้ในทันที แต่ถ้าเราหยุดยั้งไม่ให้พวกมันขยายพันธุ์ได้ การต่อสู้ครั้งนี้อาจเป็นไปได้มากขึ้น
นักชีววิทยากล่าว หลังการทดลองหลายรอบ นักวิจัยพัฒนาสารชีวภาพชนิดหนึ่งได้สำเร็จในรูปแบบก๊าซบรรจุที่ออกแบบเฉพาะเพื่อมาขัดขวางกระบวนการสร้างหน่อของผู้ล่า สารนี้จะไปยับยั้งการทำงานของเส้นใยประสาทพันธุกรรมที่ใช้รับถ่ายพลังงานระหว่างตัวแตกหน่อและตัวหน่อของผู้ล่า
นี่อาจไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่ถ้ามันหยุดการแพร่พันธุ์ได้แม้เพียงเล็กน้อย เราก็มีโอกาสพลิกสถานการณ์
หัวหน้านักวิจัยกล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ก่อนส่งสารชีวภาพเข้าสู่สนามรบเพื่อลองใช้จริงเป็นครั้งแรก แม้สงครามจะยืดยาว แต่มนุษย์อีทีจะยืนหยัดต่อไปด้วยความสามัคคีและเทคโนโลยีที่ล้ำยุค
นี่คือบทพิสูจน์ว่า เราสามารถเอาชนะทุกสิ่ง ตราบใดที่เรายังมีความหวัง
เมื่อทีมวิศวะได้สร้างอุปกรณ์ที่ช่วยเปิดกล้องวิดีโอรุ่นเก่าได้สำเร็จ พวกเขาได้เห็นภาพและเสียงในกล้องวิดีโอของอีธานที่บันทึกไว้ ทุกอย่างชี้ไปที่จุดเริ่มต้นของผู้ล่า ซึ่งมาจากอีธาน
เขาอาจเป็นกุญแจสำคัญของทุกอย่าง
นักประวัติศาสตร์กล่าว มนุษย์อีทีประชุมหารือและได้ข้อสรุปว่าควรยับยั้งสายพันธุ์สัตว์ประหลาดผู้ล่าขั้นเด็ดขาด ทั้งที่อยู่บนดาวของเขาในขณะนี้และบนดาวที่เป็นบ้านเกิด
เราจำเป็นต้องหยุดต้นเหตุของพวกมัน และอาจต้องย้อนกลับไปในอดีต ไปหาอีธาน
ผู้นำกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สัตว์ประหลาดผู้ล่าที่เป็นเจ้าแห่งดาวไร้ล่ามานาน เมื่อคิดจะตอแยกับมนุษย์อีทีกลับโดนเล่นงานกลับซะยับเยิน ถึงขั้นกะไม่ให้ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว ชะตากรรมของพวกมันจะเป็นเช่นไร โปรดติดตามภาคสุดท้ายแล้วนะคะ